ลงพื้นที่กันไปหน่อยนะคะ ไปตามความจริงที่เกิดขึ้นกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งถูกน้าชายของแฟนเนี่ย
อืม
ตามติดชีวิตเธอมา2 ปี เธอบอกว่าเช้ากลางวันเย็นมองไปเหอะรอบตัวเดี๋ยวต้องได้เห็นหน้าแน่ๆ
คือมันน่ากลัวมากนะฮะกับการที่โดนผู้ชายซึ่งเป็นญาติของแฟน มาตามติดกันในลักษณะแบบเนี้ย
มองคอยมองขี่มอเตอร์ไซค์ตามต้อนแรกไม่รู้ตัวด้วยซ้ำจนคนรอบตัวเขาสังเกตเห็นก่อนแล้วมาบอกให้เธอระวังตัวทำไมต้องตามขนาดนี้เจอตัวน้าชายคนนั้นแล้วด้วยนะคะสดจากที่จริงค่ะ
โอ ครับ
น้องชินอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะคะเชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ ตรงนี้เป็นซอยวัดศรีวารีน้อยนะครับ เป็นจุดที่มีผู้หญิงคนหนึ่งครับวัย 29 ปี เธอเป็นพนักงานโรงงานอยู่ในซอยแห่งนี้ แล้วซอยดังกล่าวเนี่ยคือจุดเกิดเหตุเรื่องราวที่เธอเจอมา 2 ปีนะฮะ ตลอด 2 ปีตั้งแต่ปี 64 ถึงปี 66 เจอผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของ พี่นะฮะของแฟนของเธอเนี่ยเป็นน้าของแฟนเธอเนี่ยมาตามแบบนี้เนี่ยทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เธอหวาดผวาเป็นอย่างมาก เมื่อวานนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปสอบถามที่มาที่ไปว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น กับผู้หญิงคนนี้เธอชื่อเล่นนะฮะเรียกว่าลีฮะคุณลีบอกแบบนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยประมาณช่วงประมาณ 2-3 ปีก่อน เธอไปช่วยแฟนร้านอาหารของแฟนเนี่ยขายของอยู่นะฮะเป็นร้านอาหารต่างๆ แล้วน้าชายคนนี้ก็ช่วยขายของด้วย ปรากฏว่าเวลาต่อมาเนี่ยก็ ฝั่งของน้าเนี่ยก็ถูกให้ไล่ออกจากร้านไป แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย ขณะที่เธอเองนั้นนะครับ ก็ออกจากร้านเพื่อมาทำงานที่โรงงานตามปกติตามชีวิต กระทั่งเมื่อปี 64 ผู้ชมครับ ปรากฏว่ามีเพื่อนนะฮะเพื่อนร่วมงานและก็ทางรปภ.ของโรงงานมาแอบกระซิบบอกเธอว่าให้ระวังตัวหน่อยนะช่วงนี้มีคนตาม ตอนนั้นเธอก็ตกใจว่าทำไมถึงมีคนตาม ปรากฏว่าเป็นผู้ชายคนนี้ฮะชื่อบดินทร์เนี่ย มีศักดิ์เป็นน้าของแฟนเนี่ยแหละฮะมาตามเธอทุกวี่ทุกวันวันละ3 เวลาเลยนะครับ ก็เห็นว่าไม่ปลอดภัยแล้วก็เลยไปบอกกับตำรวจเนี่ยแหละฮะ มีหนำซ้ำพอไปบอกตำรวจตอนแรกเนี่ยยังไม่แจ้งความนะหนักกว่าเดิมอีก คราวนี้ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนไปในบ้านในซอยของตนเองไปกินข้าวไปดูหนัง ถูกตามตื้อหมดเลย เคยไปถามอีกแล้วรอบหนึ่งฮะว่าทำไมคุณน้าบดินทร์ถึงมาตามเธอแบบนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า คุณน้าไม่ตอบนะฮะคุณบดินทร์เนี่ยบอกว่าให้ระวังตัวเอาไว้ให้ดี แล้วก็ขับรถพร้อมกับเสยยิ้มเนี่ยออกไปทันทีนะครับเนี่ยแหละคือเสียงที่เธอบอกว่าไม่ไหวแล้ว เพราะว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยมันชัดมาก ทั้งกล้องวงจรปิดทั้งคลิปมือถือถ่ายเอาไว้ตลอด 2 ปีนะฮะมีหลักฐานหมดแล้วไปแจ้งความเอาไว้แล้วฮะไปฟังเสียงของผู้หญิงคนนี้เล่าอีกทีฮะ
11เนี่ย
น่าจะเป็นโรคจิตจากพฤติกรรมที่แบบเพื่อนที่ทำงานบอกว่าคนลักษณะเนี้ยตามเรามา2 ปีแล้วนะอะไรเงี้ย
2 ปี
ใช่ซึ่งก็เลยคิดว่าน่าจะมีปัจจัยเดียวน่าจะเป็นแบบ น่าจะแบบ โหน่าจะแบบโรคจิตอะน่าจะตามเราเพราะโรคจิตเพราะว่าเขาอะคือเขาอะโดนไล่ออกเพราะเขาขโมยเงิน แต่เขาไม่ไปตามร้านคนอื่นเลยนะเขามาตามแค่เราซึ่งเราอะ คือเป็นแบบเป็นสไปนี่แหละที่วันนี้ก็ตามค่ะพี่ มาดักรอหน้าบริษัทเช้าเที่ยงเย็น
คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้มีโอกาสโทรศัพท์พูดคุยกับ นายบดินทร์นะฮะคนนี้ที่ตอนนี้ตำรวจเนี่ยกำลังเรียกตัวไปที่สภ.บางพลีเพื่อให้มาพูดคุยไกล่เกลี่ยแต่ว่านายบดินทร์บอกว่าไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวรอให้มีการ ว่ากันไปตามกระบวนการดีกว่าฮะแต่ว่าเจรจาเนี่ยคงไม่เจรจาแล้วผมก็ถามว่าทำไมล่ะฮะทำไมถึงคุยกันไม่ได้ถามที่มาที่ไปหน่อยเขาบอกว่าอ่ะเปิดใจให้แล้วกันเขาเนี่ยไม่ได้โรคจิตอะไรหรอกครับเขาเนี่ยรู้สึกติดใจเพราะว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำก่อนคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าฝั่งของผู้หญิงคนนี้แล้วก็ฝั่งของแฟนรวมถึงฝั่งของพี่เขยของเขานะฮะ มาตามติดชีวิตเขาก่อนนะหลังจากที่ออกจากร้านไปแล้วก็มาตามแบบสะกดรอยตามตลอดเขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วก็เลยขอตามบ้างอยากจะรู้เหมือนกันนะฮะเวลาถูกติดตามเนี่ยจะเป็นอย่างไรและบอกเลยนะฮะเรื่องนี้เนี่ยถ้าเขาจะหยุดตามเมื่อไหร่คือเขาจะหยุดตามด้วยตัวเขาเองฮะไปฟังเสียงเขาครับ
มีผมยอมรับแต่ผมไม่ได้ทำอะไรมันผมจะดูพฤติกรรมมันเฉยๆ
ไม่ ได้มีชู้สาวอะไรเนาะไม่ได้อะไรเนาะ
ไม่มีพี่ไม่มีผมจะดูพฤติกรรมมันทำไมมันเป็นถึงเป็นคนอย่างนี้
ครับ
มันอยู่ต่อหน้าเราเรียบร้อยแรกๆมันก็พูดอะไรเอาใจ
อืม
พูดเอาใจเราทุกอย่างมันมีอะไรบ่อยๆทอมจนเหมือนกับยุอ่ะให้ทอมมาขับรถไปปาดหน้าร้านที่ผมขายของอยู่จะชนเจ้าของร้านอ่ะ
อืม อืม อ๋อ อืม อ๋อ
ตั้งแต่นั้นนะผมก็เริ่มบี้เขามั่งเนี่ยผมก็ตั้งใจจะเอาคืนมั่งอ่ะพี่
คือ อ๋อ เขามา ฝั่งนู้นเขามา
ผมไม่ไปทำร้ายร่างกายอะไรเขาหรอกผมก็คนมีการศึกษา
อืม อืม
ไม่ได้ว่าแล้วมันหาว่าผมเป็นโรคจิตไปแอบมองมองใช่
อีกมุมหนึ่งครับคุณบดินทร์ก็รู้สึกผูกใจเจ็บแล้วฮะคิดว่าผู้หญิงที่มาร้องเนี่ยที่เขาตามตัวเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ยต้องออกจากร้านเป็นคนที่คอยเสี้ยมคนนู้นคนนี้ให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าถูกมองไม่ดีเขาก็เลยตามคืนพูดอย่างนั้นนะแต่ทีนี้เรื่องของคดีความเนี่ยทางด้านของพนักงานสอบสวนสภ.บางพลีเขาเตรียมที่จะ เรียกตัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องมาคุยกันก่อนฮะยังไงเนี่ยก็ต้องมาคุยกันก่อนเพราะว่ามันเป็นคดีความแล้วนะครับถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานกลับไปทันทีครับอันนี้คือล่าสุดเนี่ยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของซอยวัดศรีวารีน้อยเที่ยงวันนี้ฮะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะอ้าวกลับบอกว่าถูกฝ่ายหญิงตามก่อน
อืม
<laughs> กลายเป็นงั้นไป
ครับนี่นะฮะ